สวัสดีค่ะทุกคนจะพาไปอีกหนึ่งแปลงนะคะสวนยางนะที่นี่ยางสวยแต่จะให้ดูก่อนนะคะว่าถนนทางเข้าประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีไฟฟ้าด้วยนี่เลยค่ะทุกคนไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงสูงก็สูงกลางๆ เดี๋ยวเข้าไปกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการจอดไว้ ตรงใกล้ๆตรงเนินตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะถ้าอยากให้ขึ้นง่ายแนะนำให้เอา ซี แพ็ค มาลงสักสองรถนี่สามารถขึ้นได้สะดวกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปกันค่ะ เราจะขึ้นไปตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะสักครู่ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ ใกล้จะถึงแปลงแล้วนะ ตั้งอยู่ตรงนี้นี่เอง ถึงแป้งของเราแล้วจ้า นี่เลยจ้ะ นี่เลย ต้นยางของเราสูงใหญ่ดีนะ นี่ค่ะทุกคน สังเกตดูต้นยางไหม ต้นยางประมาณ สิบห้าเมตรได้ค่ะความสูงของต้นยาง สิบห้าถึงยี่สิบเมตรนะคะความสูงของเขา นี่เลย ยางพาราของเรา เป็นที่เนินหน่อยๆแต่กรีดได้สบายๆลมโกรกดีนะคะ สังเกตดูใบไม้ไม่ปลิวโกรกเย็นดีมาก นี่ค่ะ นี่ยางพาราของเราส่วนมากก็จะเป็นยางต้นใหญ่ เนี่ย ตอนแรกนึกว่าพักยางไม่ได้พักเด้อ น่าจะกรีดไปหลายมีดละ ยางหนึ่งมีด นี่ค่ะยางของเรา กรีดได้อีกนานนะคะ พื้นที่ก็เป็น slope slope หน่อยๆนะ พอได้เดินกรีดอยู่นะ ชอบตรงต้นยางเขาสูงใหญ่ น้ำยางก็พอได้นะ ช่วงนี้เดือนเมษา ก็จะประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณสองมีดนะคะ แต่ถ้าป้าอ้วนกรีดเองจะได้เยอะกว่านี้ มีดหนึ่งก็จะเต็มถ้วย เนี่ยค่ะ ดูยางของเราพื้นที่ ถามว่าต้นเล็กมีไหม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ร้อย ร้อยละสามเนาะ ต้นยางเล็กประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกนั้นจะเป็นต้นใหญ่ทั้งหมดเลย นี่ค่ะ สภาพของต้นยางแล้วก็สูงละลิ่ว เมื่อไหร่ที่ เรากรีดยาง ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วจะได้ตัดนะ ทุกคนทำความเข้าใจใหม่นะ เรากรีดยางใช่ไหม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ พอกรีดหมดปุ๊บ ลงมาถึงหน้านี้สุดปุ๊บ ตรงนี้คือต้องต้องหยุดแล้วนะคะ ถ้าตามหลักเนาะ เสร็จแล้วเราจะทิ้งตรงนี้ไว้ เราจะมาเริ่มหน้านี้เนาะ ต้องขออนุญาตแชร์นะคะ ไม่ใช่ผู้รู้หรอก แต่ว่าไม่ใช่ผู้ชำนาญขนาดนั้น แต่ว่า ด้วยประสบการณ์การกรีดยางเนาะ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เรามาเริ่มกรีดหน้าใหม่ สังเกตดูหน้าตรงนี้ไหม หน้ายางเขาเริ่มปิดแล้วค่ะ คุณก็สามารถกลับมากรีดได้ ในเมื่อคุณจะกรีดไล่เป็นหน้านี้ เราต่อไปเราจะมากรีดหน้านี้ เราต่อไปเราก็จะมากรีดหน้านี้ เห็นไหมคะ พอวนกลับมา อันนี้น่าจะเป็นเปิดตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดยางเนาะ สังเกตไหมดูแทบจะไม่ออกเลยว่าผ่านการกรีดมาแล้ว เนี่ย เขาก็จะวนกลับมากรีดได้แบบนี้ อันนี้ก็ผ่านการกรีดมาแล้วเห็นไหม นี่ค่ะ พอเราย้อนมาถึงหน้าตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเรียบ เรียบเกือบประมาณเท่านี้เลย แล้วคราวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ สมมติว่าเรากรีดยางสวยเนาะ มันก็จะสามารถกรีดซ้ำๆเนี่ย จนเนี้ย จนได้จน จนจะไม่มีน้ำยางนู่นแหละค่ะ ตีไว้เล่นๆสักยี่สิบปีเนาะ ตีไว้เล่นๆนะ ถ้ากรีดสวยนะ คราวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ยางเละละ สมมตินะ กรีดไปอีกยี่สิบปีจากวันนี้ไปนับไปอีกยี่สิบปีนะ พอเละปุ๊บ เขาก็จะทำการสอยยางเนาะ บางคนก็จะใช้วิธีการสอยจากข้างบนลงมานะ ต่อมีดแล้วกรีดลงกรีดลงกรีดลงไล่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 ลง บางคนก็กรีดไล่ขึ้น แล้วแต่สูตรใครนะ แต่ว่าถ้าจะกรีดขึ้นไปหรือกรีดลงมาเนี่ย หน้ายางข้างบนก็ยังกรีดได้อีก อีกขั้นต่ำเป็นอีกสิบปีทุกคน สิบห้าปีถึงสิบปีได้นะคะ กรีดจากข้างบนลงมา ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บณเวลานั้นสมมุตินะประมาณสามสิบปีเนาะ ต้นยางเท่านี้นะประมาณต้นยางเท่านี้เขาจะใหญ่เพิ่มขึ้นอีกนะคะ นึกสภาพไหมว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นไปอีกไปเรื่อยๆนะ เขาก็จะอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นปุ๊บเราไม่ได้ขายเป็นไม้ฟืนที่นี่เขาขายเป็นสองประเภทนะไม้นะ หนึ่งไม้ฟืนไม้ฟืนคือต้นไม้เล็กๆสองไม้เฟอร์นิเจอร์เอาไปทำโชฟงโซฟาทำเก้าอี้นะคะ แต่ว่าในโรงงานเขามีเงื่อนไขอยู่ว่า ยางต่อท่อนเนี่ยต้องให้ได้สามเมตรนะคะทุกคน แล้วนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ป้าอ้วนว่ามันยี่สิบเมตรเลยนะต้นยางนะ เนี่ย ถ้าดูดูตามสายตานะคะเนี่ยมันจะได้สองท่อนเนาะ ตรงนั้นเป็นกิ่งกิ่งนั้นนะคะอาจจะได้ขายเป็นไม้ฟืน แต่ถ้าเมื่อไหร่ปุ๊บอีกสามสิบปีนะคะ มันจะได้เป็นสามท่อน สามท่อนไม่พอทุกคนยังไม่ได้จบแค่นั้น ต้นเขาจะอ้วนมากกว่านี่เกือบเท่าตัวนะคะใหญ่มาก ใหญ่มากเกือบเท่าเอ่อประมาณเนี่ยเกือบเท่าเท่านี้สองต้นนะคะ ลองคิดดูว่ามูลค่ายางทั้งหมดในเนี้ยจะเท่าไหร่สามารถเป็นไม้ขายไม้ได้ ตรงปลายต้นไม้ก็ขายเป็นฟืนนะคะ เนี่ยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า ลำพังเฉพาะขายไม้ยางเนี่ยก็ได้กำไรแล้ว แน่นอนว่าบางคนก็บอกว่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะคะณตอนนี้ที่เรายังกรีดอยู่คือเลี้ยงครอบครัวไปเนี่ย แล้วก็ใช้การกรีดแต่ถ้าขายไม้เราก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานเราได้นะคะ ดังนั้นนี่แหละอาชีพของการ ทำยางพาราเนี่ย น่าสนใจตรงนี้นะคะ มันต่างกับการปลูกต้นไม้อย่างอื่นก็ไม่ได้เถียงนะคะว่าปลูกต้นไม้อย่างอื่นไม่ดีนะแต่ยางพาราอย่างน้อยๆช่วงระหว่างที่เราปลูกเนี่ยคือมันกรีดได้แล้วนะสิบกว่าปีเนี่ย เราสามารถได้ทั้งน้ำยางแล้วก็มีรายได้นะเดือนหนึ่งขั้นต่ำสามครั้งสามถึงห้าครั้งนะคะหน้าฝนนี่ห้าครั้งได้เลย บางคนเล่นหกครั้งสองมีดขายสองมีดขายได้เลยนะคะอันนี้ขอขอพูดพูดจากประสบการณ์นะแล้วยางเท่านี้นะคะขอบอกไว้ก่อนนะว่า สามารถ ก็ไม่ได้คุยนะคะทุกคน ป้าอ้วนกรีดนะ ถ้วยเท่านี้เนาะถ้วยสองโลไหม โลครึ่งหรือสองโลมีดเดียวนะคะนี่ย่นยางใหญ่ๆเงี้ย แสดงว่าเขาไม่รู้วิธีการกรีดนะคะถ้าคนที่เขารู้วิธีการกรีดเนี่ย ยางเนี่ย มีดเดียวเต็มเต็มถ้วยนี้เลยนะคะแต่หน้าฝนจะได้เป็นแกลลอนเลยนะอืมอันนี้บอกไว้ก่อน ใครที่สนใจนะคะสวนยางแนะนำเลยนะรายได้ดีทุกคน รายได้จะบอกว่าดีมากดีมากเลย ดีมากๆเลยค่ะ ถามว่าขาดทุนไหมไม่มีขาดทุนนะ ขายไม้ยางยังได้กำไรอีก แล้วไม่หนำซ้ำนะกรีดยางได้รายได้อีกเดือนละสามครั้งถึงห้าครั้งนะคะ นี่ค่ะ อยากจะให้ แบ่งปันไอเดียแบ่งปันความคิดแล้วก็แบ่งปันสวนยาง ใครที่มองหา รายได้จากสวนยางที่ไม่รู้จะทำอะไร แนะนำลงทุนที่สวนยางเลยนะคะ ขอขอพูดตรงๆเลยว่ายังไงก็คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ มากกว่าปลูกแทบอย่างอื่นเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจสวนยางพารานะคะ พื้นที่เปล่าบ้านและที่ดินนะคะ ติดต่อป้าอ้วนไว้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือว่า Facebook หมอลำสุภลักษณ์ศรีโสมนะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้นะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนกับสวนยางสวยๆแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ